สวัสดีจ้า พบกับ Pinja คือเก่าจ้าอยู่ในป่าคือเก่าจ้าทุกคนค่ะ สวัสดีจากดินแดนขั้วโลกเหนือวันนี้ Pinja จะมาส่องป่าบลูเบอร์รี่จ้ะ จะมาตรวจสอบดูว่า <laughs> จะมาตรวจสอบ คืออยากรู้ว่าบลูเบอร์รี่นี่คือสุกหรือยังเนาะเพราะว่าจริง ๆ แล้วบลูเบอร์รี่นี่จะเก็บได้ประมาณวันที่ สิบห้า ของเดือนกรกฎาคม นั่นก็คืออาทิตย์ที่สองของเดือนกรกฎาคมเนาะจ้ะเนาะ อืม ป่าแห้งมากจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งสภาพป่าแล้วเนาะจ้ะเขามาตัดไม้พร้อม แต่ว่าอันนี้ก็คือป่าที่ไม่ได้มาเก็บประจำหรอกนะคะเนาะอืม ป่ะ Pinja สิพาเบิ่งลักษณะแล้วป่าแห้งค่ะเนาะ ภาคใต้คือสิบ่ดกหรอกจ้ะ เฮ้ย Pinja ใจหายจ้ะปะไปเบิ่งพี่น้องมันเป็นสีม่วงๆละเบ้ อืมมันเป็นสีม่วงๆละเด้เนี่ยโอ้ นี่ ป่ามันคือแห้งมันคือหน่อยๆโอ้พี่น้องจ้า คือบ่ปีนี้ เห็นบ่นั่นลูกอัน เอ้ยบ่คือค่ะพี่น้อง อืม บ่ดกซ้ำบ่ดกจักหน่อยเลยเห็นบ่นั่น ออกม่วงๆแล้วโอ้ตาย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 แต่ว่านี่ปลานี่ปกติเลยบ่บ่มาเก็บอยู่เลยจ้ะบ่เคยมาเก็บหรอกจ้ะ เออแต่ว่ามันก็คือมีบลูเบอร์รี่เนาะจ้ะเนาะมัน โอ้ยพี่น้องมันบ่ดก <laughs> ตาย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  โอ้ยทุกคน ป่าแห้งไปหมด ตรงไหนก็แห้ง อู้ <laughs> พี่น้องเอ้ย ปีนี้สิได้เงินบ่เฮา <laughs> โอเค พี่น้องจ้า Pinja สิไปอีกป่าหนึ่งจ้ะเนาะอืม ป่านี่แห้งคักขนาดเลย โอ้บ่ไหวบ่ไหว อืม โอเคจ้ะพี่น้อง ถึงป่าแล้ว Pinja จอดแล้วจอดรถไว้ตรงนั้นแหละเนาะอืม เดี๋ยวก็ อืมป่านี่เขาท่าอยู่จ้ะ แต่ว่ามันยังเขียวอยู่จ้ะ ป่านี่ยังเป็นสีเขียวๆอยู่เด้เนี่ย เออ มามามาเบิ่งกันเออนี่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  กำลังสิออกสีม่วงๆแล้วแต่ว่าหน่วยน้อยหน่อยจ้ะแต่ว่ามีฝนมันก็สิมาลูกใหญ่โอ้ยพี่น้องขึ้นหน่วยหน่อยแต่เนาะบัดนี้นี่ มันแห้งแล้งเนาะจ้ะเนาะมันแห้งแล้งเนาะ โอ้ยนี่กำลัง เห็นบ่น่ะ เออ นี่ กำลังสีดำแล้วโอ้พี่น้องประมาณสิบสิบกว่าวันนะจ๊ะ สิบกว่าวันนะคะ เห็นบ่เนี่ย บ่ดกดอกป่านี่บ่ดกปานใดดอก บ่ค่อยมาเก็บดอกป่านี่ ป่านี่มีแต่ประเทศเพื่อนบ้านอืมประเทศเพื่อนบ้าน Pinja มักมาก มาเก็บแตกเต็มปลายจ้ะ แม่สิเก็บให้เบิ่งเด้อ โอ้ยเนาะ โอ้ยมาเกื้องห่างกันจ้ะพี่น้อง แต่ Pinja มีป่าของ Pinja อยู่ป่าที่มันดกๆของ Pinja น่ะ Pinja มีอยู่ เออ Pinja บ่มาเก็บแย่งกับประเทศเพื่อนบ้านดอก Pinja ไปเก็บคนเดียว Pinja พุ่น นี่ เออ ม่วงแล้วม่วงแล้วออกสีม่วงม่วงแล้ว ออกสีม่วงม่วงแล้วพี่น้อง เออ นู่นหลายอยู่หลายอยู่ อืมแม่นเบิดนี่แหละเขียวๆนี่แม่นเบิดเลยจ้ะ มันยังเห็นลูกไม่ชัดหรอกเพราะลูกมันยังเขียวอยู่จ้ะ เนาะอืมประมาณนี้เด้อ จอดรถไว้ค่ะ ลองชิมให้เบิ่ง หวาน Pinja สิบอกว่า เกาหน้าผมมอมแมม Pinja จะบอกว่าสตรอเบอรี่นะคะโอ้ยสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่อืมพี่น้องสำหรับผู้ติดตามใหม่นะคะคนที่เข้ามาใหม่เนาะ ก็จะยังไม่ทันรู้ว่า Pinja เป็นคนที่พูดผิดเยอะมากบ่อยมากๆเลยค่ะเนาะถ้าจับจุดดีๆเกือบทุกคลิปค่ะเนาะต้องขอโทษขออภัยค่ะแล้วก็ขี้เกียจอัดคลิปใหม่เนาะจ้ะปล่อยให้มันผิดไปเถอะเนาะธรรมชาติของ Pinja เนาะ อืม ธรรมชาติของ Pinja นี่แหละตัวตนเลยจ้ะมักเว้าผิดจ้ะอืมนะคะ นะคะบลูเบอร์รี่นะคะที่ทุกคนเจอตามห้างสรรพสินค้าในประเทศไทย ไม่ใช่เป็นบลูเบอร์รี่จากประเทศฟินแลนด์นะคะเป็นบลูเบอร์รี่ปลูกนะคะบลูเบอร์รี่มีสองชนิดก็คือบลูเบอร์รี่ป่านะคะที่เกิดเองตามธรรมชาติแล้วก็บลูเบอร์รี่ปลูกในสวนนะจ๊ะที่ทุกคนกินเป็นบลูเบอร์รี่ปลูกในสวนจ้ะรสชาติจะไม่เหมือนกันเพราะว่าบลูเบอร์รี่ที่ว่าเขาปลูกน่ะรสชาติมันจะ จืด ใช่ไหมอ่ามันจะจืดแล้วมันก็โอ้ยแม่งก็ได้เนาะ เออ จ้ะมันจะจืดแล้วก็หวานหน่อยๆไม่เยอะนะคะแต่บลูเบอร์รี่ป่าบอกไว้ก่อนมันจะรสชาติเปรี้ยวหวานเปรี้ยวนิดเดียวแทบจะไม่เปรี้ยวเลยส่วนใหญ่หวานจ้ะเนาะเปรี้ยวหวานโอ้ยเบาไปเรียวก็แซ่บจ้ะ ทำอะไรก็อร่อยทำน้ำผลไม้บลูเบอร์รี่ส่งขายทุกประเทศทั่วโลกทำโยเกิร์ตส่งขายทุกประเทศทั่วโลกเออ ทำพวกเค้กพวกพายพวกโอ้โหทำได้หลายอย่างเนาะแม้กระทั่งเอาไปทำแคปซูลให้ทุกคนกินน่ะนะที่พวกเธอซื้อกินวิตามงวิตามินน่ะมีบลูเบอร์รี่เห็นไหมเออจ้าพี่น้องจ้า เนาะ ที่พวกเธอเห็นกันในประเทศไทยตามห้างสรรพสินค้าที่มีอยู่เนาะอืมถ้าขายเป็นบลูเบอร์รี่สดนะไม่ใช่จากฟินแลนด์นะคะเนาะบอกไว้ก่อนนะถ้าของฟินแลนด์น่ะผลไม้ป่าเราเราจะแปรรูปแล้วเรียบร้อยแล้วค่อยส่งออกค่ะเนาะเข้าใจไหมเราจะแปรรูปแล้วเรียบร้อยค่อยส่งออกนอกประเทศนะคะเออเว้ามาก อืมคนกระจมมา Pinja เว้ามากบ่เว้าแล้วไปไปดูบลูเบอร์รี่ต่อไปดูป่าต่อจ้าเขียวนี่แม่นหมดเลยอืม เขียวๆนี่โอ้นี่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  เออ เริ่มสุกแล้วพี่น้องแต่แบบนี้ยังเก็บขายไม่ได้นะ ยังเก็บบ่ทันได้เด้อแฟนคลับหลายๆคนก็เนาะขอ Pinja เข้ามานะเมื่อไหร่จะเก็บผลไม้วะสันติ เออนี่แหละสภาพมันยังบ่ทันโอ้น้อยคือยังเนี่ย ป๊าดพี่น้อง คือบ่เนาะปีเนี่ยอืมเออ เวลาถามว่าเวลามาป่า Pinja มากับใคร อืมอืมหวาน ทุกปี กับมากับแม่กับพี่สาว อืม แล้วก็ปีสองพันสิบเก้าก็ เอาน้า มาสองคน จ้ะสี่ห้าคนอยู่ในป่า อืมแตกเต็มป่าจ้ะสี่ห้าคน แต่ว่า พอปีที่แล้วโควิดเนาะ ก็ นั่นแหละ บ่ได้มา ก็จ้างเพื่อน คนฟินแลนด์มาช่วยเก็บจ้ะก็ คิดเงินให้เขา เราเอากับเขาถังละสิบยูโรเพราะเราลูกค้าเยอะ อืมหมูฝรั่งเขาบ่ได้มีลูกค้าเด้เออ คนฝรั่งมันบ่เชื่อใจฝรั่งนำกันเด้เขาซื้อแต่กับคนไทยเพราะว่าคนไทยทำงานดีค่ะ ทำงานละเอียดอืม ก็คือ ซื้อผลไม้นี่ซื้อมาในนาม Pinja เด้บ่ได้ซื้อมาในนามของ ฝรั่งเด้เพื่อน Pinja นี่เปลี่ยนมาเป็นลูกน้อง Pinja อีกทีนึงเด้ <laughs> โอ้ยเว้าคือเนาะปานว่าเจ้าของเป็นลูกพี่ฝรั่งอืมอาจ้ะ โอ้ยตรงนี้ก็ หลายแล้วจ้ะหน่วยใหญ่กว่าตรงนั้นอีกมาเบิ่ง Pinja ว่าหน่วยใหญ่กว่าตรงนั้นเด้ คือว่าซ้ำกันพี่น้อง มือ Pinja สีดำจังหน่อย นี่กำลังเกิดเต็มเลยนี่เห็นบ่ นี่เออ พี่น้อง อืม นี่แหละปลาบลูเบอร์รี่จ้ะ ลักษณะเขา งามบ่ อืมบางคนถามเคยหลงป่าไหม อืมบ่หลงดอกจ้ะ Pinja อยู่ใกล้ๆรถ อืม อยู่ใกล้ๆรถตัวเองนี่แหละ เลี้ยวเห็นรถอยู่เรื่อยๆจ้ะบ่เก็บไก่นี่เห็นไหม Pinja ก็จอดรถได้ก็ ล่ำเลยก็แถวนี่แหละที่ Pinja มาถ่ายคลิปใน TikTok นั่นใครได้ติดตามยาง TikTok Pinja นั่นเออปีที่แล้วเนี่ยมาถ่ายคลิปแถวนี่แหละถ่ายลง TikTok นั่นเด้ อืม โอ้นี่แหละป่าบลูเบอร์รี่พี่น้อง มาปีนี้ก็สงสัยสิได้เก็บคนเดียวจ้ะถ้าว่าหน้าหน้าอยู่เบลเยียมบ่มากอะ Pinja คนเดียวจ้ะ เก็บคนเดียวไม่ไกลจากบ้านหรอกค่ะป่านี่อันบ่ไกลจากบ้านเด้อป่านี่ก็ประมาณห่างจากบ้าน Pinja หกกิโลค่ะ ไกลบ่ล่ะหกกิโลบ่ไกลเลยเบิ่ง งามบ่ป่า เอ้ย สบายใจได้ยินเสียงนกเสียงกาอยู่ในป่าจ้ะอืม นี่แหละป่าอะไรมาเราก็มองเห็นได้ต้นไม้มันห่างมันบ่ได้รกปานนั้นอืม เห็นบ่มันมองเห็นอยู่จ้ะ เออ นู่นทางมันก็ทะลุไปได้นะทางนี้นะทางเส้นนี้ทะลุออกไปถนนใหญ่เด้เนี่ยถนนอีกเส้นหนึ่งเด้ทะลุออกมันมีตามป่านี่คือมีถนนเยอะมากมีแยกซ้ายแยกขวาทะลุไปพุ่นทะลุไปพี่เนาะจ้ะเนาะเออ บ่หลงดอกจ้ะบ่หลงป่าดอกจ้ะผู้ใดหลงก็คักคั่นล่ะจ้ะแสดงว่าไปคักคั่นเนาะจ้ะเนาะ เออ นี่แหละลักษณะของป่าบัดนี้นะจ๊ะเห็ดงอกไหมในป่านี่โอ้ยบ่อดบ่อยากจ้ะเนาะเริ่มตั้งแต่แต่ว่าเห็ดเหลืองเนี่ยบ่เคยเห็นงอกในนี่จ้ะหรือว่าบ่เคยมาหากับบ่ฮู้กันเนาะเออเห็ดเหลืองนี่ไปหาป่าอื่นจ้ะแต่เห็ดนี้จะมาหาเห็ดไอ้นั่นเด้อฤดูใบไม้เปลี่ยนสีใบไม้ร่วงน่ะเห็ดไอ้ซุปปิโลวะเวโลนั่นน่ะเห็ดดำนั่นเออจ้ะก็จะมาหาในนี่ขายดีขายดีพี่น้องเห็ดอันนี้ เออตามห้างสรรพสินค้ามีขายโอ้ยตามตลาดก็มีจ้ะคนขยันน่ะเก็บส่งขายเก็บส่งขายโอ้ยอย่าไปอายเขามาป่าใครเขาจะไปเห็นเรามอมแมมอยู่คนเดียวเนาะพี่น้องเนาะเออ เขาสิเห็นอยู่นอกจากถ่ายคลิปให้เขาเบิ่งคือจังซี่ล่ะเขาสิเห็นความมอมแมมเจ้าของนี่ <laughs> เนาะเออเก็บขายเก็บขายส่งตลาดส่งห้างโอ้ย ขายโลดจ้ะได้เงินได้ทองเออเนาะอืมสิไปยากหยังของกินของขายบ่อึดบ่อยากจ้ะนี่ว่าไปแล้วมื้อนี้กลับไปบ้านสิไปหาขายขวดอีกเด้อจ้ะเก็บขวดขายจ้ะพี่น้อง <laughs> ชีวิต Pinja เนาะจ้ะเนาะเออซ้ำเนี่ยจ้ะถ้าเกิดพี่น้องท่านผู้ชมคนไหนที่สงสัยอยากจะถามอะไร Pinja นะคะเกี่ยวกับการเก็บผลไม้เบอร์รี่ฟินแลนด์ เก็บเห็ดฟินแลนด์นะคะสตรอเบอรี่นะคะถามมารายละเอียดมาเลยเดี๋ยว Pinja จะ พยายามตอบ <laughs> จริงๆตอบไปเยอะแล้วแหละใน TikTok น่ะเนาะถ้าว่าแต่ว่าบางคนก็บ่ได้เล่น TikTok นะจ๊ะแต่ว่า TikTok นี่ตอบไปเยอะจ้ะหลายคลิปค่ะความรู้แน่นเนาะถ้าใครเล่น TikTok ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยจ้ะเด้อโอเคเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับฟังรับชมแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับ Pinja ด้วยนะจะได้เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ขอตัวก่อนจ้าทุกคนจ๋าบ๊ายบาย